ให้ปฏิบัติในทานในศีล รู้จักเคารพครูบาอาจารย์ ตลอดถึงบิดามารดาของเจ้าของ สัพพิติโยอัตตุสัพพโลโกนะสัตุมาเตภวะวันตนโยสุขีกายโกภวะอภิวาทนาสิริจังนิจังพุทธาปจายโยจัตโรธรรมอายุวันโนสุขังพลังสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเสนียดจังได้อยู่นาสันติชัยโยชัยโยชัยชนะปะเปโมจตุขจาภูมิกาเจนุ่งถอนโลกถอนร่างกายในญาติโยมผู้ที่มาทายโลกในวันนี้หายโรคหายพยาธิโรคาคิดเงินไหนเงินคิดต้องไหนต้องสมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยคาถามือเดียวเขาคนได้ในเงินหมดปากเป็นเอกเลยเป็นตัวจะบาเป็นดีสาธุ3 เดือนให้มีเงินล้าน3 ล้านให้มีเงินพันสาธุสาธุเลยคาถามือสาธุ
ยะถาวาริวหาปุราภริปุเรนติสาคลัง เอวเมวัยโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา เววัจันตุสัมปโร เมนาสตุมาเตภาวัน วันตรายโย สุขี อายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจาย โน จัต โล ธรรมาวะ อันติอายุวะ โน สุขัง ภาลัง อายุโดมรโนทิโร วันนัน ทิพานโด โล คาสนาตเมธาวิ โลขังโสติกาสติ อายุงนัตวาปลังวันนัง โลขันจาปฏิภาณโด อายุยาสวาโหติ อาตายาทุปปาสติติ ภาวะตุสัพพมังคลัง อันตุสัพพเทวตา ธัมมามุทานุภาเว นะ ลาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัมปมังคลัง อาคันตุสัพพเทวตา ธัมมา นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัมปมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตา ธัมมสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภาวันตุเต